วันนี้ มาดูหน้างาน100ตารางวาครับ เข้าสู่เดือนที่2หน่อยๆแล้วนะครับ มาถึงไหนแล้วครับ อันนี้ก็งานด้านหน้านะครับ นี่เทคอนกรีตบริเวณโรงจอดรถนะครับ บางส่วนแล้วนะครับ อันนี้ก็คือบริเวณด้านข้างทางเข้า เดี๋ยวผมพาเดินดูรอบนอกนะครับ นี่รั้วแล้วตรงนั้นก็ จะเป็นสวนนะครับ ตรงนั้นสวนนะครับ แต่ว่าเรายัง ให้นี่อยู่ อันนี้ก็เป็นพื้นจอดรถครับ ใหญ่มาก อันนี้โรงจอดรถนะฮะ สบายสบายเลย6 เมตร คูณ6 เมตร 50ครับ ใหญ่มากเพิ่งถอดแบบใหม่ๆนะครับ ด้านข้างฮะ กว้างเลย หลังนี้ใหญ่นะฮะ หน้าบ้านหลังบ้านที่กว้างมาก ตรงนี้เรือๆนะครับ เดินเข้ามา เดี๋ยวผมพาดูด้านข้างก่อน ระบบสาธารณูปโภคสุขาภิบาล สบายใจหายห่วงครับ หลังบ้านกว้างมากใหญ่ฮะ เริ่มฉาบเป็นบางส่วนบางตอนแล้วครับ นี่เห็นไหม ไปผมพาไปดูข้างในบ้านกันครับ ในบ้านกัน งานฉาบก็เป็นหัวใจหลักสำคัญนะครับ ของการสร้างบ้าน อันนี้ก็ติดเป็น ผนังนะครับเจาะร่องทำลายแบบนี้เลย อันนี้ก็เข้ามาห้องรับแขกด้านบนนะครับ แผ่นสะท้อนความร้อนนะครับ ก็คือส่วนกลางความร้อนนะครับ ที่นี่ใช้อิฐมวลเบาในการก่อสร้างนะครับ ก้อนละ28 บาท อย่างแพงตัวนี้ อันนี้ก็เป็นในส่วนของ นี่ห้องนอนใหญ่นะ กว้างมากครับ ห้องนอนใหญ่นี้ก็จะเห็นวิวนะครับยกห้องมาสูงเลย เห็นไหมพื้นกับตรงนี้นะครับ สูงมากครับ เข้ามาก็เก็บผนังนะครับ เริ่มฉาบเสร็จแล้ว ดูห้องนอน แล้วมีห้องน้ำในตัวนะครับ ก็เป็นอ่างอาบน้ำ สวยๆบริเวณนี้นะครับ ผม จัดการให้ทุกจุดเลย แต่ละห้องทั้งหมด3ห้องนอน3ห้องน้ำครับ ครบจบๆเลย ห้องน้ำต่างๆนะครับ ห้องนอนนะครับ มันก็จัดให้แบบนี้เลยครับผม นี่ก็เป็นในส่วนของ ห้อง ครัวนะครับผมก็จะมีเคาน์เตอร์ซิงค์ อะไรบริเวณนี้ให้ครบจบเลย นี่ก็เหมือนกันครับห้องน้ำ เราดูว่าจะเป็นยังไงนะ อันนี้เราก็ออกแบบมาให้ นะครับผม หลังใหญ่มากเลยเนาะ นี่ผนังตัวนี้สวยครับ จัดให้ตัวห้องเลย โอเค ก็ นะ พี่ๆท่านใดนะครับน้องๆท่านใดสนใจก็แวะมาเยี่ยมชมได้นะครับอยู่ที่ปลวกแดงแม่น้ำคูซอย 1นะครับ อันนี้ผมก็พามาเดินดูบริเวณในงานก่อสร้างนะครับผม ก็หลังใหญ่สมควรเลยนะครับผมก็หาไม่ได้แล้ว ที่ดินที่จะทำนะครับเพราะหมดแล้วครับผมนะครับฝากด้วยละกันเด้อนะครับท่านใดสนใจครับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ